ครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายเอฟซีของป๋าจอนทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตหรือว่ามารีวิวถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รู้นะครับ ว่าเดินทางไปใดไปจังใดมาจังใดชีวิตมื้อนี้นะครับ มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพุธนะครับเด้อ ทีมงานป๋าจอนก็ได้รับโทรศัพท์จากทางฟาร์มเสี่ยบุญเสี่ยมูลนะครับ พี่น้องกันว่าให้ไปกินปลา ไปกินปลาอยู่ไปครับ เดินทางไปนำกันครับ เดินทางไปนำกัน เดินทางไปด้วยกัน เดินทางไปด้วยกันเนาะครับ นี่กำลังจะเดินทางไปครับ ไปเด้อครับเด้อ มื้อนี้นะครับเนาะ ไปกิน ไปกินปลา ลาบปลาตะเพียน หรือว่าต้มยำปลานิลขี้เพี้ยขมๆ นะครับ นี่ครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ วิเชียรเลี้ยวขวา ตรงไปก็เพชรบูรณ์เด้อครับเด้อ นี่กำลังเดินทางทีมงานป๋าจอนจะเข้าไปตำบลบึงกระจับ อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์เด้อครับเด้อ ไปกินต้มปลานำกันเด้อครับเด้อครับ มื้อนี้มาเด้อครับเด้อ มากินต้มปลานำกันครับ กำลังขับรถเดินทางไปอยู่ เดินทางไปอยู่ เอา รอเบิ่งนะครับ รอเบิ่ง ไปเด้อครับ มื้อนี้ตกเบ็ดกัน <laughs> แม่นว่าเสี่ยมูล เออ บ่เป็นหยัง มาแต่เช้าอยู่ดอก ไปเด้อพี่น้อง หาปลา
นะ เอาเคียงหยอด
นี่ครับ ปลากระโพด ไปแล้วครับ ทั้งพี่ทั้งน้องครับผม
โอ้ มันคือตีคู่ได้เนี่ย ผมงงอยู่ ผมนึกว่าใส่รถ
ใส่เทียมกันไว้เลยอะ
เขาปลากระโพดงามงามครับพี่น้อง ต้องไปสาปลา
ยังบ่ตีเสมอเลย ต้องตีปัน
เขาพัฒนาไปถึงไหนแล้วที บุญ ต่อไปเขาสิใส่โดมหยอด เขาตั้ง GPS แล้วมันนอนเลย มันทำงานมันเอง เออ เอา หาว่าไปทั่วหลายมันมีเหรอตัว เออ เอา ยังสิบ่มี เอา แต่ก่อนมันบ่เคยหว่านข้าวเด้ล่ะ เออ มันยังหว่านได้เด้ ครับ คุณปลาพี่น้อง โอ้ มีแต่บักโตใหญ่ๆ ทุกคน โอ้ ปลาค่อใหญ่ครับ มาเด้อครับเด้อ พี่น้องมาเบิ่งการตกปลานิล ปลานิล แล้วก็ปลาตะเพียน มื้อนี้มาหาปลาอยู่สระกับทีมงานเสี่ยบุญแล้วก็ป๋าจอน มาครับ มาพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน ว่ามันสิหมานบ่ มันสิหมานบ่ครับ มันสิหมานบ่ แต่อยู่ดอกก็วางสิ แต่เงี้ยลูกชิ้นมาจากตลาด เบิ่งเด้อครับเด้อ กล้วยก็มีครับ มีกล้วย ป่าข้าวโพด ป่ากล้วย สระน้ำ
เห็นตัวลอยคงคงคงสิเจ้าว่าเบิ่งเถอะเบิ่ง ได้ลุ้นกันได้แท้
<laughs> ได้ลุ้น จะได้จักแต้ม โอ้โห แม่งแต่บ่ได้มึงก็บ่ได้ มึงก็ซัวหลายเติบแล้วเนาะ มุน ซัวบ่
โยมเว้า โยมเว้า มื้อนั้นว่า มื้อนั้นก็มาไล่กับสมุนมิตรซีรีส์ ครับ เอาไปมาถือ
บ่ โอ้โห ถ้าเฮานิ่งแล้วมันก็ถือ มัน
ปลาหลายดีครับ ครับ น้ำบ่หลายครับ ฝนบ่ตกมันแล้งบ่เสียมุน
เนี่ย
ถ้าน้ำเต็มนี่ก็งานเข้า
ถ้าบ่ เจ้าสูบน้ำใส่แล้วมันบ่ได้สูบใส่
เออ เอา พี่น้องได้ลองเบิ่ง สองพี่น้อง สองนามสกุล เอา จะได้แต้มหนึ่งแต้มสองเบิ่งเด้อครับ จะได้แต้มหนึ่งแต้มสองบ่ เอาลมซะนะ เอาเบิ่งครับ เบิ่ง ปลาคอของปลายังน่ะขึ้นหัวอยู่ เอาเบิ่งนะครับ โอ้โห ไผ่กลุ่มเลยครับ พู้นนะครับ ตัวขาวๆ ครับ เบิ่ง ปลา คือบ่ตอดล่ะ คือบ่ตอด คือบ่ตอด ครับ เอาเลยเด้อเบิ่ง โอ้ เบ็ดเพิ่งกินก็สิกลางด่างแล้วครับพี่น้อง
ยอดอันนี้ไปใส่ต้มปลาได้ไหม
พู้น เอา กลางมันสิติดบ่ เอาเลยเด้อครับ กลางด่างแล้วเบิ่ง เสียมุ่นคือบ่น้อบ่ สิได้จักแต้มเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ พู้นครับ เสี่ยบุญ
โอ้ มื้อนั้นก้อยปลานั่นเสียสูตรเลยว่ามดแดงดำหลาย เสียดาย โอ้ เสียดายของว่ะ
มดแดงดำหลายโพดติ
เออ แซ่บแน่ๆ มันเกิดมาหลายคักหลายเนี่ย
ตำจักโตบ่ล่ะ หรือใจเย็นๆ
<laughs>
ซ้ำหม้อปลาแดงด้วยนี่ก็ได้
แต่ว่าหม้อปลาแดกตักบ่ถืกก็มีเด้ ปลาอยู่ใน ปลาอยู่ในโซก
ตักทะลุเลย ตักทะลุเลย
ทะลุแล้ว ไล่ตัวมึง
ยังเจ้าเอามันขึ้นมาแช่ไว้
ดึกมันลงมาให้มันกินกันเนาะ มันบ่ถึง ตอนมาคือบ่ได้กินปลาก็มีหรอวะ
บ้า
ช่วยน้ำหยัง
ช่วยดอก แต้มหนึ่งแล้วครับ แต้มหนึ่งแล้ว ว่าแล้ว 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 บุญ เอาของมาใส่ปลาบุญ แต้มหนึ่งแล้ว แต้มหนึ่งแล้ว เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มันหมาน มันหมาน นั่นแม่นแม่น มันนวบนาบนวบนาบแล้วครับ มึงเอ้ย เบิ่งนี่ แล่นแล้ว ปลดเลยบุญ ปลดเลย
นี่ไงวะ
ไม่ใช่แหละ ถอน
เลยวะ
ถอนสิ
มันถอนตัวใหญ่เราจะบ่อน
หัวมันบ่เข้า
มันต้องไอ้
ได้แต้มหนึ่งแล้วครับ แต้มหนึ่งแล้ว
ยังบ่คัน
พูน พูน พูน
เดี๋ยวมันต้องค่อยๆเอาขึ้นเอา
ค่อยๆจับ ค่อยๆจับ
ถ้าตัวน้อยมันแม่นอยู่ ถ้าตัวน้อยมันสุก
ดิ้นตามๆแล้วครับ
ถ้าตัวใหญ่มัน บ่พันหรอก มันตกดอนง่ายกว่า ถ้าตัวซ้ำนี่สุกหัวมันอยู่ ถ้าตัวบักโลเนี่ย ค่อยๆ
ได้สองแต้มแล้วครับ สองแต้มแล้ว
หลายตัวอยู่
เอาละครับ แต้มสามแล้วครับ แต้มที่สาม หมู่แต้มที่สี่ครับ เอาละครับ งานเข้าแล้วครับ
บ่ผิดพลาดหรอก
บ่ผิดหวังแล้วครับ บางนี่ตกเบ็ดนี่บ่ทันได้พอโตอยู่ <laughs> ตกเบ็ด นี่เอา โอ้โห บักใหญ่เลยครับตัวนั้น เดี๋ยวก็เสี่ยมูลนะครับ ตัวใหญ่เลย เบิ่งครับ เบิ่ง บักใหญ่เลยตัวนี้ เอาแล้ว เอา แต้มที่สี่ แต้มที่ห้า เป็นแพเลยครับ เบิ่งนะ
ต้องมีไข่อยู่นี่ โอ้ ตัวนี้ดึงแฮงอยู่นี่ ดึง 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 อยู่ใกล้ เอา
เดี๋ยว ไข่มา คอขึ้น
ไปลงไป
ถ้าเลียนยามใดก็ติดยามนั่นล่ะ เอา
โอ้ ตัวนี้นะ
ไปไหน
เอา แม่มึงนี่ติดเป็นแพเลยเบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย
ไหน นี่
เห็นไหมมึงเบิ่งน่ะ
เออ ดิ้น ดิ้น
เอา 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 ดิ้นแล้วครับ ดิ้นแล้วเบิ่งน่ะ เอา เอา อย่าให้มันหลุดเด้อ
แฮงดิ้นแฮงติด
<laughs>
หมุนไปหมุนมาแฮงลงเลิก แฮงเข้าหลาย
พลาดอีกแล้ว ใช่ เพราะนั่นบาดแผลมัน
บาดเลย
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ่น โอ้โห บักใหญ่เลยครับตัวนี้
นี่พ่อเพิ่นมากิน ไป
ไม่ดัง
เดี๋ยวมันสิลึง เดี๋ยวกินแล้ว
โอเค โอเค พอละ พอละ มาแล้วครับ โอ้โห บักใหญ่เด้อ เบิ่งยกกันเด้อบุญ โอ้โห มาเด้อครับเด้อ บักนี้ เรียบร้อยแล้ว ปลานิลไปครับ ไปต้มไปลาบกินนำกันเด้อครับเด้อ พี่น้องเอ้ย บักเนี่ย สุดยอดเลย ประสบความสำเร็จแล้ว ปลา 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 ปลานิล ปลานิล ครับ มาแล้วครับพุ่น ได้ปลาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บักเนี่ย นี่ครับ สาปลาของ ปลาหลายหลายครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพุ่น โอ้โห บ่อนยุบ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 อยู่ครับ สาน้ำ พืชผลทางการเกษตรเยอะแยะ นี่กระท่อมนา มีหอดโคงหอดคา มีทุกอย่างตัวนี้มันบอกมูล นี่มันต้องค่อยลูกทุ่งพัฒนาครับ
เปิดเอาใส่ไว้ ใส่
เดี๋ยว นี่ก่อน ได้ปลาแล้วเด้อครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ วิถีชีวิตของชาวนาชาวไร่ กล้วย หมาก็นอนสบาย โอ้ นี่เนาะ ปลาเนาะ ย้อนลงนี่มีความสุขเลยเนาะ มันต้องมายามมื้อแลงตะมุน เบียร์สามขวดสี่ขวดมานั่งย่างกินกันจังซั่น แม่นบ่
ย่างกิน
เออ มันจะค่อยม่วนเนาะ มายามมื้อเช้าจังซี่บ่นั่นหรอก ต้องมายามมื้อแลงมันปะ
ตอนบ่ายมาโลดคัน
ว่างๆ มาเฮ็ดกินไปค่ำๆ 5 โมง
ไฟแล้วก็ย่าง
เนี่ย
เตามีนะอยู่นี่
บ่เดือดร้อนมันบ่
เตาถ่านเบิดไปบุญ ถ่านน้ำ
มาแล้วครับ เอาบุญเอา ใส่ท้ายเลย นี่แหละ เอาบ่รู้เด้ มันหลายปานนั้น เอาใส่ลงไป นี่ครับปลา เหลือแหล่แล้วเบิ่ง เต็มรถ เหลือแหล่ เหลือแหล่ ชาวไร่ชาวนา เอาดูกันต่อไป เก็บเบ็ดสิได้กลับไปฐานทัพไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อครับเด้อ เบิ่งนี่ เอา โอเค โอเค ดูเกษตรกรมีดอกโค้งดอกแค ต้นกล้วยต้นอ้อย โอ้ย ครับพี่น้อง บ่มีดอกพร้าว ทุกอย่างเลยพี่น้องเลย โอเคเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกัน ลาบกินต้มกินครับ แล้วครับ กำลังสิต้มปลานะครับนี่ ใส่บักกูดตะไคร้นั่น มาเด้อครับเด้อ มากินต้มปลาเนื้อนิลนำกันเด้อครับ ลาบนี่ สร้างมาแต่ไสก่อ อันกุ๊กอะ
อาหารโสเก่งมาจากไอ้
สระบุรีติ
โอ้ย ลพบุรีมันไป
โอ้ พี่ครับ
กุ๊กสารคามสาม
สารคามสาม
กำลังสิซอยเด้อครับเด้อ ใส่ ตอนนี้กำลังสิลวก อันนี้สิต้ม มาเด้อครับ
พี่ชายก็ตายแล้ว ไม่จอด
นี่เบิดจักไร่ก่อนนะ
12 ไร่
12 ไร่นี่อยู่กับตั้งร้านอาหารเลยติ
อยู่กับตั้งร้านอาหารเลย
มันเป็นจังได๋ก่อ สมภารกินไก่วัด
อ๋อ สมภารกินไก่วัดเนาะ
บ่มีเหลือ
บ่มีเหลือหรอก
เออ ติปเบิดเด็กอะ
ติปเบิด เรื่องของ
เอามาครับ กำลังกุ๊ก เพิ่นกำลังมาจากสระบุรีเลยนี่ครับ กุ๊กจากสระบุรีกำลังจะทำกับข้าวต้มปลานิล ลาบปลานิลครับ
ใส่หมดถุงปุ๋ยแล้ว
มาหาถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ไปลงยูทูบให้
อาหารสูงเก่งเนาะ
เอา นี่ครับ ถ้าบ่ใส่เกียร์นี่มันผิดประเภท
เอาแบบบ่ซิมเนาะ
โอ้ย เอาแบบบ่ซิมเจ้าก็รู้ๆ อยู่แล้ว เจ้ามันฝีมืออยู่แล้วไงป๋า นี่ครับเพิ่นว่า เอา โอ้โห ครับ มาเบิ่งเด้อ แถวเนี่ยไว้ถ้าเป็นลาบแซ่บๆ ครับ มา เอา พี่น้อง มา
เออ แม่นแม่น
เพิ่นได้กุ๊กมาจากสระบุรี อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าเด้อครับเด้อ เพิ่นอยู่แบบลูกทุ่งกันอีหลีครับ มากินต้มปลากับทีมงานป๋าจอนเด้อครับเด้อ
แซ่บเด้อจ้า ปลาตายเฮ็ดง่าย กุ๊กร้านอาหารสูงสารคามสอง
โสเจ๋ง โส ชื่อหยังก่อ โสเจ๋งหยังก่อ
สารคามสาม
สารคามสาม สระบุรี
สารคามสาม สระบุรี โสเจ๋ง
หมดไป 12 ไร่
เบิด 12 ไร่ โอ้ย กูละอายเขาเด้ <laughs> จักปี 12 ไร่น่ะ
บ่ได้หลายปีหรอก
โอ้ ได้เป็น 10 กว่าปีอยู่
เขาซากันเบิดบ้านถึงนี้จังได๋ คือเขารู้กันเบิด
โอ้ย เขารู้กันเบิดแล้วเนาะ
ลูกหลานเขาก็แฮงแซวอยู่ประจำมันบ่
เออ หน้าให้เดียวเบิ่ง แต่ขี้หน้าตาดีก็ได้ ผู้น้อยเอาไปเสิร์ฟ สาวเสิร์ฟนี่หน้าตาดี
เก่งย้อนสายเสิร์ฟเด้อ บ่เก่งย้อนขายลาบเด้อ เก่งย้อนสาวเสิร์ฟ
โอ้ย ห่าเอ้ย โพดเดียวโพด
โอ้ย แม่นล้าน แต่ว่า
นี่มาถ่ายเอาคักกว่าแน่พันเดือน
เอากะถ่ายมันมีรสมีชาติเนี่ยนะ หรือซั่นที่ว่ากุ๊กไอ้มาจากสระบุรีติ อีหยังก็อันโรงแรมหยังก็ตะก่อน ให้อันให้หยังก็
ได้ปี เอเชีย
ได้ปีเอเชีย กำลังสิหั่นหอม
ไปค้าขายอยู่ไสคุมื้อเลย
ต่อไปครับ กึบแล้วครับ โอ้โห พุ่นกำลังสิปรุงเคียงครับ <laughs> อันนี้กุ๊กของแท้เลยครับ นี่บ่เป็นของปลอมเด้นี่ ปกตินี่ถ้าป๋าจอนบ่มานี่เพิ่นบ่มาปรุงให้กินเด้นี่ อันนี้อุตส่าห์ไปกลางดางมา ก็สิอยากนำกันนำแน่ละ คนฮักกันแพงกันเนาะ เอาเบิ่ง
อ๋อ กรอบกรอบตั้งเมื่อวาน
เออ เวลานั้นผมว่าอยากโทรมา เฮา
เอาไปแล้วครับ คุณจะไปเอาน้ำฮ้อน เบิ่งตัวอย่างเด้อครับเด้อ ผู้ใดก็ได้ บางคนนี่บ่เข้าใจเด้อครับ การลาบการลวกนี่มันต้องมีวิธีอยู่เด้ ลวกสุกหลายก็บ่แซ่บติพี่
บ่แซ่บ
บ่ลวกก็บ่เข้าท่า เป็นสูตร ใส่บักนาวหลายๆ ถึงผงชูนัวหลายๆ
บ่เดี๋ยวสิไปใส่หยังหลายแท้ เอาเดี๋ยวเฮ็ดแล้วสิบอกสูตร
บ่หวงตัว โอเค โอเค
ใส่ข้างมันพอดีกัน
เอา
คนล้างดีดอกเมื่อกี้
เขาเรียกเอาะทีนี้
อ๋อ
ให้มันสุก มาเด้อครับพี่น้องเอฟซีทั้งหลายก็ได้ ยังบ่ รอให้มันเย็นซะก่อนค่อยปรุงติพี่
โอ้ย รอมันเย็นนะ
อันนี้นี่
พอดีเลย ต้มเนี่ย น้ำพอดีเลยนะ
หลายกว่านี้ก็บ่ดี หน่อยกว่านี้ก็บ่แม่นแนว
บ่
เนี่ยลูกทุ่งครับ หม้อเพิ่นนี่บ่ได้พอเอียงดอก
ปลาจะออกมันนี่ตัวนี้นะ
มันอยู่ว่ามันเงียบๆ อยู่พุ่นน่ะ ใส่บักนาวเข้าไปก็กูดถึงตัว ยากอีหยังเนาะครับ ขมโสถิ่ม มีเพี้ยตินี่บุญ
เออ
เพี้ยขี้มันเลยติ
เออ
แม่มึงนี่ พ่อใหญ่บูกูตายแล้วเนาะเบิ่งเนี่ย เอาขั้นตอนต่อไปพี่ เอาใส่พริกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ เบิ่งเอา
พริก 2 ช้อนพอ
เออ พอ
2 ช้อนนิดหนึ่ง
เผ็ดบ่ล่ะ
ไว้
บ่ต้องเผ็ด
เจ้เนี่ย แนวคือถามว่าเผ็ดบ่
อันยังอีก
ข้าวคั่วไม่มี ไม่ต้องใส่มันหรอก
ไม่ ข้าวคั่วมีบ่บุญ
เดี๋ยวหาเบิ่งก่อนนะ สั่งสิหลายอย่างเนาะ กูก็ได้
สองกะละมัง
สองกะละมัง
จำนี่พ่อวะ
แต่ถ้าเจ้าตัวเนาะ เจ้าบอกแล้วว่า ก็บ่ต้องซิม ถ้าแม่นลูกพี่ปรุงว่า
โอ้ น่าสิบอกเขียนนะ บ่แซ่บ อันนี้
บ่ เนี่ยนะ ลูกทุ่ง
มันแล่นบ่
ใส่เข้าไป
แต่ว่าถ้าเก่ามันก็มี
แซ่บขนาดได้เดี๋ยวว่า
นะ
น่าอร่อยขนาดเลย
แล้ว
น่าอร่อย
เอาใส่ผงนัวก่อน
เอาห่อลงไป ชูรสใส่สัก 3 ช้อนพอ จบเลย
เอาเลย ใส่ผงชูรส 3 ช้อน หลาย เอา คนลูกพี่บางเนี่ย คน คนครับ คน หอมบ่
หอม
หอม หอม หอม
สดเอาเด้อบางเนี่ย อย่าไปคุยเด้อ
โอ้ย อย่าไปคุยเอาช้อนสด
บ่เนาะ จักว่าอยู่แก่เลยมัน
เอาแตะให้นะ
ฮะ
นั่นช้อน
ลองเตะ เดี๋ยวมึงนะครับเด้อ ลองมึงก่อน มันแสบบ่ลูกพี่
ผ่าน
โอเค
หืม
โอเคแล้ว
โอเคเลยสิ
โอเค ลาบปลานิลเด้อครับพี่น้องเอ้ย
โอ้ย ปลานิลแซ่บดีขนาดเลย
เนี่ย
ปลาสดๆ เนาะ
บ่ปลามาตาย
มันปลาตลาดเนาะ
ขายเอง
พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เสิร์ฟบักเนี่ย แม่งเนี่ย มาเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย บักเนี่ย มากินข้าว
ใส่ช้อน
เที่ยงนำกัน แซ่บๆ
เอ้ย จะแซ่บตัว
บ่แซ่บมันก็ป่วยแล้ววะ บ่ป่วยมันก็ไข้ละ ต้องไปหาหมอบ่ลูกพี่
หาหมอเลย ช่วงไถจ้อยนำ
โอเคครับ มาเด้อครับเด้อ มากินนำกัน แซ่บ
ตรงมากินอิ่มเฮาสบายใจ
โอเคครับ เอา จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อพี่เด้อ พี่น้องป้องปายเอ้ย แซ่บๆ นำกันนะครับ มื้อนี้
คนละตัว ครับเนาะ ละตัวไปเลย
อ๋อ
โอเค โอเค
เอาช้อนมา
โอเค ลาบ
อ่ะ เรียบร้อย
แซ่บ
เน่าใส่ไปเนี่ย เน่าอยู่นี่คือกองจุ่มๆ อยู่
เนี่ยก่อน
เน่า
จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ กินข้าวก่อนบังเนี่ย